ประโยชน์ของการกินแอปเปิลสำหรับผู้สูงอายุ รู้หรือไม่แอปเปิลไม่ได้เป็นแค่ผลไม้ธรรมดา แต่มันคือขุมทรัพย์สุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ ด้วยไฟเบอร์สูงแคลอรี่ต่ำ และประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระแอปเปิลช่วยบำรุงสุขภาพได้รอบด้านง่ายๆเพียงกินวันละลูก ด้วยสารฟลาโวนอยด์ในแอปเปิลช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี แอล ดี แอล พร้อมเพิ่มคอเลสเตอรอลดี เอช ดี แอล การกินแอปเปิลจึงส่งผลให้หัวใจของคุณเต้นอย่างสุขภาพดี ไฟเบอร์ในแอปเปิลไม่เพียงดูแลระบบย่อยอาหารให้ทำงานราบรื่น แต่ยังช่วยลดอาการท้องผูกและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการคุมน้ำหนักและป้องกันโรคเบาหวาน กินแอปเปิลสดคู่กับเนยถั่วหรือใส่ในสลัดก็อร่อย หากเบื่อแบบเดิมๆลองแอปเปิลดิบน้ำผึ้งหรือนำไปอบเป็นของว่างแบบสุขภาพดีสร้างเมนูใหม่จากแอปเปิลได้ไม่รู้จบ วันนี้เริ่มต้นเปลี่ยนสุขภาพของคุณด้วยการกินแอปเปิลอย่ารอช้าทำให้แอปเปิลเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารประจำวันแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในสุขภาพให้แอปเปิลดูแลสุขภาพคุณในระยะยาว ประโยชน์ของการกินแอปเปิลสำหรับผู้สูงอายุ รู้หรือไม่แอปเปิลไม่ได้เป็นแค่ผลไม้ธรรมดา แต่มันคือขุมทรัพย์สุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ ด้วยไฟเบอร์สูงแคลอรี่ต่ำ และประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระแอปเปิลช่วยบำรุง